สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมานั่งรถไฟขบวนนอนนะคะ จากเชียงใหม่กับกรุงเทพกันค่ะ สถานีสถาเอ่อขบวนนี้นะคะก็จะเป็นขบวนแบบนอนนะคะ เราจะจองกับเพื่อนจะเป็นเตียงบนแล้วก็เตียงล่างนะคะ ราคาเตียงบนอยู่ที่หนึ่งเอ่อเตียงบนราคาอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบแปดบาท แล้วก็เตียงล่างอยู่ที่หนึ่งพันสามสิบแปดบาทนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนจะเป็นตั๋วของเรานะคะ เวลาที่ออกจากสถานีเชียงใหม่นะคะ เป็นเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ตรงเลยนะคะ ถึงเชียงเอ่อถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา หกโมงห้าสิบนะคะ ในตั๋วก็จะแจ้งอย่างนี้แต่ว่าวันที่เราเดินทางนะคะ จะเป็นวันแรกที่ขบวนคันนี้นะคะเอ่อเดินทางเข้าไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ มันเลยทำให้เลทออกไปสองชั่วโมงถึงสถานีกรุงเทพก็เอ่อแปดโมงตรงอะค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ที่ล้างหน้าที่แปรงฟันนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องส้วมนะคะ นี่ค่ะจะมีอ่างล้างมือนะคะ น้ำยาล้างมือทิชชู่ แล้วก็โถส้วมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะออกแคบไปนิดนึงนะคะสำหรับไว้นะคะ ส่วนความสะอาดก็ให้ไปเก้าเต็มสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องของคนพิการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตู้เสบียงกันนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดเข้าไปเลย นี่นะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะของตู้เสบียงก็เตรียมตัวนะคะในการที่จะรับออเดอร์ของแต่ละผู้โดยสารทุกคนนะคะ บนขบวนนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีโต๊ะแบบนี้นะคะ ข้างในนี้นะคะเขาจะอนุญาตให้แค่ลูกค้าที่สั่งออเดอร์จากทางนี้เท่าในนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเอาอาหารข้างนอกนะคะ ที่เหมือนสมมติว่าเราไปซื้ออาหารหรือข้าวมาจากเซเว่นหรือร้านค้าข้างนอกตรงที่สถานีเหมือนข้างนอกอะค่ะเป็นอาหารตามสั่งที่เราสั่งมาจากข้างนอกเอามากินในนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคน อาหารราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ เซตหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เซตก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเอามาดูนะคะ ดูไปดูมาเออไม่เป็นไรยังมีเวลาเราก็เดินลงไปซื้อจากข้างนอกมาดีกว่านะคะ เราก็จะไปซื้ออาหารเสบียงมาจากเซเว่นหรือว่าร้านค้าอาหารตามสั่งด้านนอกสถานีค่ะทุกคน อันนี้นะคะ